วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานี นายเสนีย์ จิตตเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ได้มาเปิดงานจัดมหกรรมลงทุน SET in the City ภายใต้แนวคิด ให้หุ้นทำเงิน ให้อนุพันธ์ทำกำไร ให้กองทุนรวมบริหารเงินออม ให้ชาวจังหวัดอุดรธานี โดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้จับมือกับจังหวัดอุดรธานี หอการค้า สภาอุตสาหกรรม และชมรมธนาคารจังหวัดอุดรธานี ร่วมกันจัดมหกรรมการลงทุนในครั้งนี้ นายจรัมพร โชติกเสถียร กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า โดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้เดินหน้าให้ความสำคัญกับการส่งเสริมความรู้ การออม การลงทุน ทั้งในส่วนกลางและภูมิภาคอย่างต่อเนื่อง เพราะโลกการลงทุนมีการพัฒนาอย่างไม่หยุดนิ่ง ส่งผลให้มีทางเลือกในการบริหารเงินเกิดขึ้นมากมาย ในวันนี้ได้นำผู้เชี่ยวชาญจาก ยี่สิบเอ็ด สถาบันการเงินชั้นนำ นำความรู้พร้อมแนะนำทางเลือกการลงทุน เพิ่มความมั่งคั่งผ่านหุ้นอนุพันธ์ ทองคำ และกองทุนรวม ในการทำให้ประชาชนผู้มีเงินออมได้รู้จักและเข้าใจเรื่องการลงทุน สามารถนำไปใช้อย่างถูกต้องสอดคล้องกับการดำรงชีวิตจึงมีความสำคัญ ซึ่งการจัดมหกรรมการลงทุน SET in the City สัญจรที่จังหวัดอุดรธานี ภายใต้แนวคิดให้หุ้นทำเงิน ให้อนุพันธ์ทำกำไร ให้กองทุนรวมบริหารเงินออม ให้ชาวอุดรธานีครั้งนี้ เพื่อมุ่งเน้นการนำเสนอข้อมูลที่เป็นประโยชน์ทั้งภาคธุรกิจและประชาชนในการนำไปปรับใช้เพื่อการบริหารเงินลงทุนดังกล่าว สำหรับหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้เล็งเห็นถึงศักยภาพของจังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นจังหวัดในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มีอัตราการเจริญเติบโตในลำดับต้นๆด้วยตัวเลข จี ดี พี ที่ขยายตัวเพิ่มขึ้นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา นอกจากนี้จังหวัดอุดรธานียังได้รับการส่งเสริมจากภาครัฐในรูปแบบของเงินงบประมาณเพื่อการพัฒนาสร้างความเข้มแข็งถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้านบาท ทั้งนี้ภาครัฐและเอกชนของจังหวัดอุดรธานีให้พร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ด้วยการเสริมสร้างศักยภาพในด้านต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาความรู้ในเรื่องการบริหารเงินออมและการลงทุน ซึ่งนับเป็นโอกาสที่องค์กรในจังหวัดอุดรธานีได้ให้ความสำคัญและร่วมมือกับตลาดหลักทรัพย์ในการส่งเสริมความรู้ด้านการออมและทางเลือกการลงทุนแก่ประชาชน อันจะเป็นการวางรากฐานที่ดีของเศรษฐกิจในจังหวัดอุดรธานีได้ในอนาคตต่อไป